เอาละค่ะไปดูความทุกข์ของคนใต้กันต่อนะคะเพราะว่าสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้แม้ว่าจะลดระดับลงแล้วค่ะตอนนี้ถึงช่วงการซ่อมแซมบำรุงฟื้นฟูแล้วนะคะซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะก็บอกว่าจะลงพื้นที่นะคะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมบ้านเรือนในพื้นที่กว่า 6,000 หมู่บ้านค่ะซึ่งได้รับความเสียหายประมาณ 10,000 หลังคาเรือนค่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็บอกว่ามีแผนฟื้นฟูและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้สัปดาห์นี้ค่ะกระทรวงมหาดไทยจะเริ่มขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานที่มีช่างนะคะลงไปซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในพื้นที่ 6,000 หมู่บ้านซึ่งภาพรวมนะคะบ้านเรือนที่เสียหายค่ะก็จะมีประมาณ 11,000 หลังเป็นบ้านที่เสียหายทั้งหลังนะคะประมาณ 300 หลังและตอนนี้ซ่อมแซมไปแล้วค่ะประมาณ 1,000 หลังแต่ว่าระยะยาวนะคะเขาก็มีแผนรองรับค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยก็มีเรื่องของปัญหาน้ำท่วมตลอดนะคะซึ่งเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะเส้นทางการระบายน้ำหรือฝัดเวค่ะตอนนี้เริ่มดำเนินการไปแล้วโดยจะใช้ข้อมูลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมโยธาธิการและผังเมืองรวมไปถึงกระทรวงมหาดไทยค่ะและถ้าเกิดเป็นพื้นที่เอกชนนะคะก็ต้องขอความร่วมมือมาพิจารณาร่วมกันด้วยค่ะไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ส่วนในเรื่องของที่ทำเรื่องของการประกอบอาชีพที่ทำกินกระทรวงเกษตร ก็ได้มีมาตรการต่างๆที่เข้าไปดูไปสำรวจก่อน ในเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยขณะนี้ก็มีความเสียหาย เบ็ดเสร็จทั้งสิ้นประมาณ 11,000 กว่าหลัง ในสัปดาห์นี้ ก็พยายามที่จะร้องขอหน่วยที่มี ความสามารถมีช่างเนี่ยอยากจะให้ลงให้เต็มพื้นที่มากกว่านี้เช่น มันเสียหายทั้งสิ้นประมาณ 8,000 กว่าตำบล 800 กว่าตำบล ใน 6,000 กว่าหมู่บ้านเนี่ย 800 กว่าตำบลซึ่ง เราก็อยากจะให้มีความเคลื่อนไหวทุกตำบลนะซึ่งคงจะไม่ง่ายนะ 800 กว่าชุดนี่ ก็เร่ง
การจัดสรรเงินช่วยเหลือนะคะก็มีมาโดยตลอดค่ะและล่าสุดก็จะมีการประชุมครม.ในวันนี้นะคะเพื่อจะของบกลางอีกส่วนหนึ่งค่ะเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ซ่อมแซมบ้านเรือนโดยเฉพาะฟื้นฟูเรื่องของอาชีพเกษตรกรหลังน้ำลดนะคะเพราะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ 12 จังหวัดเกษตรกรเดือดร้อนแล้วค่ะประมาณเกือบ 400,000 รายขณะที่เกษตรก็เสียหายประมาณ 1 ล้านไร่นะคะทางกระทรวงเกษตรค่ะก็เตรียมเสนอแผนจัดการน้ำท่วมในระยะยาวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่รับผลกระทบรุนแรงมากเลยนะคะในช่วงนี้ก็มีการนำเสนอนะคะคือสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่มเติม 3 แห่งค่ะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะปากหมากค่ะแล้วก็อ่างเก็บน้ำคลองท่าทองอ่างเก็บน้ำคลองตาลนะคะสามารถกักเก็บน้ำรวมกันได้ 57 ล้านลูกบาศก์เมตรรวมไปถึงการสร้างแก้มลิงที่ทุ่งปากขอค่ะและก็ขุดลอกคลองแม่น้ำ4สายนะคะตรงนี้แหละค่ะเพื่อจะบรรเทาเรื่องของปัญหาน้ำท่วมไม่ให้เกิดขึ้นในระยะยาวนะคะเรียกได้ว่าช่วยกันบูรณาการค่ะไม่ให้เกิดภาวะน้ำท่วมซ้ำซ้อนเพราะว่าปัญหานี้นะคะส่งผลต่อการเกษตรชีวิตทรัพย์สินของประชาชนเสียหายมากมายเลยทีเดียวค่ะ